สวัสดีครับ วันนี้ Facebook ปาเก้เชียงใหม่ได้นำเจ้า TFR หน้าหนู มานำเสนอนะครับ คันนี้ภาษีเต็ม 67 นะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ ภายในเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ เบาะกำมะหยี่นะครับ สีสันผมให้ 95% นะครับ ท่านไหนกำลังมองหาใช้งานคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ รถเป็นรถบางๆนะครับ สีสัน สาดใหม่มารอบคันนะครับ ไม่ใช่สีเดิมโรงงานนะครับ แจ้งไว้ตรงนี้เลยนะครับ เจ้าของเดิมสาดมาบางๆนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ พาวนชมดูรายละเอียดรอบคัน เดี๋ยวพาชมภายในนะครับ ท่านไหนสนใจติดต่อ 089-4317199 นะครับ รถอยู่สันทรายเชียงใหม่ต่างจังหวัดบริการส่งนะครับ เดี๋ยวพาชมภายในต่อนะครับ เริ่มจากแผงประตูนะครับ แผงประตูสะอาดสวยงามนะครับ ภายในสะอาดสะอ้านเจ้าของดูแลดีนะครับ เบาะกำมะหยี่ยังตึงๆนะครับ ไม่ขาดนะครับ น่านั่งน่าขับนะครับ เนี่ยครับก็ยังสวยงามนะครับ ฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านนะครับ เพลงมีฟังนะครับ นะ พวงมาลัย power แอร์เย็นฉ่ำนะครับเดี๋ยวพาชมด้านขวานะครับ แล้วสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ ครับท่านไหนกำลังมองหาใช้งานคันนี้คุ้มครับ สวยกริบรอบคันครับ แผงประตูก็สวยงามครับด้านขวาครับ ไล่ไม่หยุดนะครับ ภายในก็คอนโซลครับสวยงามนะครับ สะอาดสะอ้านทั้งสองฝั่งนะครับรถสะอาดครับ เดี๋ยวพาสตาร์ทเครื่องนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ ออกมาไวนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ เพลงมีฟังนะครับปิดครับ เปิดครับ ปิดครับ เดี๋ยวพาชมห้องเครื่องนะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งๆเลยนะครับ ห้องเครื่องสะอาดสวยงามนะครับ เครื่องยนต์เดิมนิ่งๆนะครับ คนเมื่อไหร่น้ำไม่ดันครับคันนี้ทางไกลสบายๆนะครับ TFR 90 แรงม้านะครับสุดประหยัดครับแรงจัดประหยัดจริงนะครับคันนี้ครับ ประหยัดจริงๆครับเครื่องตัวนี้ครับ ท่านไหนกำลังมองหาใช้งานคันนี้ครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ การันตีเรื่องเครื่องยนต์นะครับทางไกลสบายครับ ครับ กับเจ้า TFR หน้าหนูนะครับ ปี 40 นะครับหรือปี 1997 นะครับ ภาษีเต็มแอร์เย็นครับกระจกไฟฟ้าเบาะกำมะหยี่นะครับ ท่านไหนสนใจติดต่อ 089-4317199 นะครับ 089-4317199 หรือ add ไลน์ 089-4317199 นะครับ หรือติดต่อซื้อขายที่ Facebook ปาเก้เชียงใหม่นะครับ Facebook ปาเก้เชียงใหม่ขายจริงส่งจริงนะครับ รถอยู่สันทรายเชียงใหม่ต่างจังหวัดเรามีบริการส่งนะครับ อันไหนกำลังมองหาใช้งานคันนี้คุ้มครับเดี๋ยวจบรีวิวผมจะพาไปขับทดสอบนะครับ ทดสอบช่วงล่างกันนะครับว่า ใช้ความเร็วกันนิ่งไหมครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวพาไปขับทดสอบนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ